เศวตฉัตรคือพระองค์ผู้ทรงยศ เปี่ยมปรากฏแสนงดงามตามวิถี เหล่าผองไทยกรานกราบอัญชลี ต่างเปรมปรีเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน กลุ่มบริษัท BTS